พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ถวายความเคารพหลวงครูบาอาจารย์เพื่อนสหธรรมิก วันนี้ก็ขอเล่านิทานเรื่องพญานกคุ้ม ซึ่งเป็นคาถากันไฟ เหตุเนื่องจากว่าพระพุทธเจ้าท่านไปกับพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ไปกรุงราชคฤห์ เมื่อไปถึงตรงนั้นแล้วก็มีไฟไหม้ป่าห่างประมาณ 1 กิโลล้อมรอบมา พระเณรก็สะดุ้งกลัวว่าไฟจะไหม้มาถึงที่พระพุทธองค์ พระองค์ตรัสว่าไฟจะไม่ไหม้มาถึงเรา พระเณรก็ถามพระพุทธเจ้าว่าเหตุไรไฟจึงล้อมรอบเป็นวงกลม 1 กิโลและไม่ยอมไหม้มาถึงตรงนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสความเป็นมาที่ไฟต้องมาดับตรงนี้ให้ฟัง ทรงตรัสเล่าถึงประวัติพญานกคุ้มที่พระองค์เคยเสวยชาติอยู่นี้ก็ขอเชิญรับฟังครับ